สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องเที่ยวกินให้ผู้บอลมันพาไปวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศการรับนักเตะ Dortmund นะครับที่สนามบินดอนเมืองนะครับทุกคนนักเตะ Dortmund มาที่สนามบินดอนเมืองนะครับประมาณ 11:30 น.นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับทุกคน
1 hour later.
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ นี่ว่ากันนะเดช นี
สวัสดีครับนี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไปเลย
่ แฟน Dortmund มากันเยอะเลยมากันเยอะเยอะมาก
A few moments later.
ๆวันนี้นะครับผมจะเป็นแฟน Dortmund 2 วันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการต้อนรับนักเตะกันเลยนะครับ
นี่ผมโยครับโยกระต่ายแสบครับนี่โอเค
นี่พี่โยกระต่ายแสบครับ
วันนี้มารอรับครับมากับน้องบอยครับ
ไอ้บอยบีจีบี Channel ครับทุกคน
หนาวมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานะเพราะว่าเขายังไม่ถึงกำหนดเวลา
โอเค ใช่
โอเค
ตอนนี้แฟน Dortmund มากันเยอะพอสมควรเลยทีเดียวโอ้โหแบบว่ากำลังมารอรับนักเตะนะครับตอนนี้เวลา 10 โมงนะครับอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนเป็นบรรยากาศ อีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว นักฟุตบอล Dortmund ก็จะลงมาตรงนี้นะครับทุกคนนี้แฟน Dortmund มากันเยอะเลยนะครับทุกคน เป็นบรรยากาศก่อนที่นักฟุตบอล Dortmund จะลงเครื่องมานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะครับ
Let's try together because it would be really amazing once the team comes out that you all sing Here BVB, okay? So we try together. 1, 2, 3. Here BVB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 . Wonderful. Okay, keep that in mind. We do this later, yeah?
สวยดีนะ นี่นะครับทุกคนเที่ยวบินที่ 11:35 นะครับทุกคน น่าจะเครื่องลงที่สนามบินดอนเมืองนะครับทุกคน
น่าจะลาดิเซน ที่ยิงให้ ดอร์ทมุนด์ 3-1ลูกสุดท้าย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ได้เขาไปการอยู่ เจ็บแล้ววะ มาเรียสิ
ไม่เรียกดิให้เขาเซ็น
ลา สเคน เนี่ยเดอร์ตัน
ใช่ไหมชี้
มาเนี่ย
ไม่เขาเซ็นนี้
มูโกโก้
พ่อมาคนนี้ชื่ออะไรนะ
มูโกโก้
มาโกโก้มูโกโก้ เฮ้ยคนนี้ไง
คนนี้ทีมชาติเยอรมัน
คนนี้ไงที่แจกใน FC อ่ะ
เขาติดทีมชาติเยอรมัน
นี่โกโก้ มูโกโก้ ชูเล่ ว่าคนนี้ใครอ่ะ
เอเมนชา เอเมนชา
เฮ้ยเขาเต้นไม่มาเหรอ เฮ้ย โอ้ยไม่ได้เอาเสื้อมา นี่ ไป เข้ามาคนนี้ใครวะ
โกมือสองต่อสัญญา เนี่ย
เฮ้ย
ชูเล่ชูเล่
Shake hand, please. Shake hand, please. ชูเล่จับมือกู
นั่นแหละ
แม่มา please please ตัดมือทิ้งมากเลย Send please, send please.
เขาไม่ได้ทีมชาติเยอรมันลง
นี่เขาเซ็นให้เขาเซ็นให้นี่ไหม เรียกให้เลยเนี่ยเรียกให้เลยนะเนี่ย Please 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 please. Oh, thanks. Oh.
เก็บ
Please, please. ไม่ปากกาไม่ Please. Please. Oh, thank you. Shake hand, please. Thank you.
Take a photo, please.
Thank you. Thank you.
Take a photo, please.
โอ้มากันเยอะเลยครับทุกคน
เนี่ยอเดยามี่มาแล้ว
Shake hand, please. Please shake hand. Oh, thank you.
หมวกดำมาถูต่อไปยาว
Please, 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 please. ที่ว่าทั้งหมดไม่หมดอ่ะ
คาริมอัลฟาจู คาริม
Please, Adeyemi. Oh my God.
Karim, your card.
Adeyemi, Adeyemi.
Over here. Thank you, Karim.
Oh.
Karim, your card, your card, your card.
Adeyemi, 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 please. Adeyemi.
Thank you, Karim. Thank you, Karim.
Adeyemi, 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 please, please. Adeyemi. This one, please.
Thank you for come Thailand. Thank you.
Adeyemi, please. Oh, I love you, Adeyemi.
Thank you.
Please shake hand. Oh, thank you.
เดยามี่
I love you.
ป้าเซ็นก่อนดิ
You are the top.
The best. Adeyemi, you are the best. My idol.
มีใครอีกอะ
My idol.
Thank you.
Adeyemi. มันเลอะตัวหมดเลยปะเนี่ย ไม่ยอม ขาสั้น
Thank you from Thailand.
Please, please.
บุสเนอร์
Busa, Busa.
ทีมชาติเยอรมันตัวเล็กเขาได้แชมป์โลกอ่ะ
ให้เซ็นเลย Busa ขอยืมปากกาหน่อยเอาปากกามา Busa, Busa. Please, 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 please. Please.
Welcome to Thailand, sir.
Shake hand, please. Oh. Please, please. Please, please. Oh my God. Shake hand. Oh, thank you. ตรงไหนอีกอ่ะ Thank you, thank you. Oh my God.
บอลอยู่เล่นบาส
Please. จับแล้ว
ไม่จับไง
จับแล้วแต่ไม่ได้เซ็นนะ
การลมหน่อยได้ไหม
จับนะ Please, please, you never, please, please, please. Oh, you're the top, you're the top. I love you. Please, shake hand, please. Oh, you're the favorite, my idol. I love you, you can ban. In FIFA, I play you. You're so good, you can ban. In FIFA, I play you.
Run, run, take a photo, please. Run, take a photo, please. One side for me, please.
ไม่บัสไม่บัส photo please.
นี่ฮะตอนนี้เรานักเตะไปแล้วนะครับผม นี่นะครับทุกคนเป็นบรรยากาศการต้อนรับของนักฟุตบอล Dortmund นะครับทุกคนแฟนบอลที่มารอต้อนรับที่สนามบินดอนเมืองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน